ตอนนี้นะครับพัดก็พาทุกคนเนี่ยมาดูที่ Apple Gym นะครับ ซึ่งสาขานี้ก็จะเป็น Sinchon นะครับ อันนี้เป็นเครื่องเอ่อ lateral นะครับ อันนี้เดี๋ยวต้องลอง ผมชอบ incline นะ เดี๋ยววันนี้เราจะเล่นให้หมดเลยละกัน อันนี้เป็น hammer strength แบบ hill load ถ้าจะเล่นอกบนเป็น สองท่าอยู่แล้วนะครับ ก็จะใช้ท่าแรกเป็นท่าแบบ heavy หน่อยหนักๆ แล้วก็ท่าที่สองเนี่ยก็จะเป็นแบบมาเก็บอีกทีหนึ่ง อันนี้เราจะใช้เป็น chest press นะครับ อันนี้จะเป็นอกกลางนะ โอ้อันนี้บีบเข้ามาไม่ได้นะครับ มันเป็นแค่ดันออกไป เครื่องมันก็จะดิบๆมากนะครับ คือไม่ใช่ไม่ดีนะ แต่ว่าอาจจะเป็นมุมที่เราไม่ได้ชอบมากนะครับ เวลาที่เราดันนะมันควรจะบีบแขนได้อย่างนี้ แต่ไม่เป็นไรเพราะว่าเครื่องมันไม่เป็นที่เราต้องการนะเราลองหาเทคนิคดู จับให้แคบขึ้น พยายามบีบศอกให้มากขึ้น มันก็จะได้feeling คล้ายๆกัน เดี๋ยวเครื่องต่อไปนะครับเราจะเล่นเป็น Machine Fly นะครับ ก็จะเป็นตัวบีบหน้าอก เป็นตัวบีบหน้าอกในอันนี้ก็ใช้เป็น Hammer Strength เหมือนกัน อันนี้เป็น Chest Fly แบบมุมจะ incline ไหมเนาะ โอ้ Super Middle ด้วยนะ คือหมายความว่าอกด้านในแบบสุดยอด อันนี้ต่อไปนะครับก็จะเล่นเป็นกล้ามเนื้อ biceps ก็ machine คงไม่มีอะไรมาก ผมชอบใช้เป็น free weight มากกว่า Alternate Curl นะครับกับ Hammer แค่นี้เอง ที่ผมแอบเห็นพี่เกาหลีเขาเล่น คือลืมไปเลยว่าเครื่องนี้มันเซตเป็นอกบนได้นะครับ เขาก็คือจะเอาขึ้นสูงแบบนี้แล้วก็กด fly ลงมาเป็น chest fly high to low นะ